แจ้งข่าวสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนมกราคมปี 2565 รายเก่าที่ถือบัตรคนจนยังได้อยู่ไหมหรือว่าต้องยกเลิกบัตรคนจนฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นะคะอากาศก็เริ่มหนาวกันแล้วนะคะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะจังหวัดไหนหนาวแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจนสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะก็สอบถามบุ๋มกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะเกี่ยวกับ เดือนมกราคมนี้นะคะมกราคมปี 2565 นั้นนะคะจะมีเงินเข้าไหมจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะคะแต่ก่อนไปรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมปี 2565 นั้นนะคะซึ่งรายเก่านะคะที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของ ค่าอุปโภคบริโภคที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะคือ ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนั้นนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะได้รับคนละ 700-800 บาทกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้พอ 31 ธันวาคม 64 นี้นะคะจะสิ้นสุดมาตรการที่โครงการที่รัฐบาลนั้นนะคะช่วยในการเติมเงินเข้าไปให้เนาะคนละ 500 บาทนั้นก็สิ้นสุดโครงการใน 31 ธันวาคม 64 นี้เนาะทีนี้ในเดือนมกราคมปี 2565 นะคะก็ยังได้สิทธิ์คงเดิมเนาะคือบัตรไหนที่เคยได้ 200 ก็จะได้แค่ 200 บัตรไหนที่เคยได้ 300 ก็จะได้เพียง 300 บาทนะคะ ทีนี้ในส่วนของการลงทะเบียน บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั้นนะคะยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดว่ามีการประกาศแล้วว่าให้ไปลงทะเบียนได้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งในบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะมีการลงทะเบียนนั้นนะคะคือใกล้ที่ไหนลงที่นั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นศาลาประชาคมในหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะออมสินแล้วก็ธกส.เนาะที่เป็น ธนาคารของทางภาครัฐนั้นนะคะใครใกล้ที่ไหนก็ไปลงที่นั่นได้เลยเนาะทีนี้นะคะทุกคนจะต้องเตรียมนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นแบบ ชิปการ์ดนะคะที่มีชิปเล็กๆนั้นนะคะทุกคนจะต้องเตรียมไว้นะคะแล้วก็ห้ามหมดอายุโดยเด็ดขาดนะคะใครที่ยังเป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นเก่าอยู่นะคะให้รีบไปดำเนินการถ่ายบัตรใหม่โดยเร็วนะคะเพื่อเตรียมการเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนแล้วจะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะคะเพราะว่าต่อไปนะคะจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะเขาจะใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ถึงสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่ยังถือบัตรประชาชนรุ่นเก่าอยู่นะคะก็รีบไปถ่ายบัตรใหม่ให้เป็นแบบปัจจุบันนะคะและในส่วนของวันลงทะเบียนนั้นรัฐบาลก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบแล้วกันเนาะว่าจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะถ้าเกิดว่าทราบข้อมูลก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้มาตอบคำถามให้นะคะและเกิดว่าใครที่อยาก เพิ่มเติมข้อมูลในเรื่องใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหม